สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียามสวยๆยามสวยๆนี่คลิปนี้ก็สิพาเบิ่งพาส้ม พาส้มผลงานผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว บ่าวที่พี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ สิพาเบิ่งเพิ่นขุดดินขุดดอน แปลงทางถมทางซอยป้าเม้าเนาะ แล้วก็สิพา เบิ่งพาชม แล้วก็นานพักกะ เรียบร้อยแล้วป้าเม้าเอาฝุ่นมาใส่แล้วเมื่อเช้านี้ หักกะแล้วจนสวย เอาใส่พักนำแล้วก็ใส่นานนำ จนสวยจึงได้สำเร็จ <laughs> ก็เสร็จเก่าเสร็จเคยพี่น้องเสร็จสวยยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ตอนนี้ก็ พาเบิ่งพาส้มเครื่องปลูกของฟังปลูกเองกินเองนะพี่น้องคอก็หายนะ อันอันเฮือนไก่เฮือนเคียงอ้อมแอมข้าง อยากกินผัดกะเพราก็มีเนาะ อันนี้เป็นผักกะเพรา งามป้าเม้าลกออกลกออกน้ำมันลายแล้วก็ไปฝังมันยายเลยไปฝังเป็นจุดเนาะ เพราะว่าที่ดินหมองปลูกเฮามันแคบ อันนี้ ผักกะเพรา นี่จุดจุดที่หนึ่ง มีจุดสองอีกได้ พาเบิ่งพาส้มฟักอันโอ้ยพักแล้วแล้วก็ลิ้นพันกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอามาปลูกยายๆไว้เนาะ ยายหน้าทางท่านผู้ใดอยากเนาะกายไปกายมาค่ะ มาคอก็หาย เก็บไปผัดกะเพราหรือว่าผักอีตูไทยอะไรเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจในการเข้าเบิ่งเข้าชม กดไลค์พี่น้องกดไลค์ให้แน่เด้อกดแชร์ให้แน่เนาะถ้าคลิปวิดีโอได้ที่ มักถือใจก็กดแชร์ออกให้แน่เนาะเพื่อ สิได้เห็นหลายคู่หลายคนเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าเนาะมีเพื่อนมิตรสหาย ก็กดแชร์ออกไปเนาะพอพอได้ สิได้มีสองทางหนึ่งที่ว่า แผ่กว้างออกเนาะแผ่เป็นวงกว้างออกสิได้เห็นเนาะสิได้มี เอฟ ซี เบิ่งหลายๆขึ้นนะ อันนี้เป็นเครือมะบวบ เครือมะบวบก็ให้มันลามไปเนาะพอได้กินหมากมันธรรมชาติ ปัดมันเบิดหมากจังหื้อถิ่มมันบ่เป็นหยังเนาะให้มันให้มันลามไปโลด ลามต้นมะเขียบ มะเขียบก็เป็นสุดที่สอง มะเขียบบ้านเฮาเป็นสุดที่สอง เพื่อ อ่าบ่ให้คลิปยาวปานใดเนาะพอกลางๆป้าเม้าก็สิโจะไว้ส่ำนี้ก่อนเบิ่งผลงานของอัน ผู้บ่าวเลยเนาะ ผู้บ่าวก็ขยันขยันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้อยู่ว่างเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเพิ่นแน่แล้วก็ว่างๆก็มาซอย ป้าเม้าแน่เพิ่นก็ถามป้าเม้าเอ้ยมีหยัง มีหยังบ่เพิ่นว่า มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับเพิ่นว่าได้ <laughs> โอ้ยจะครัวดิ เขาอันพวกใหม่ๆมันกันแนวนี้แหละสาวแพงว่ะอันได้สิบ่คักว่าซั่นบ่าวปากกว้างกับสาวปากแปรว่าซั่น เขาใส่ใส่หญ้าให้พี่น้องเอ้ยบ่าวปากกว้างกับสาวปากแปรจะเหม็นคักยังวะ อืมอันใดกะ เอาไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ ตอนนี้กำลังลงมือขุดใหญ่เลย
ดินจะเหนียวเหนียวไปน้อง ติดเสียงบอกเลย
ถ้าเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งผลงานเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังลงมือเฮ็ด ป้าเมาสิเฮ็ด อัน บ่อนปลูกจักสิปลูกหยังล่ะถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชม ป้าเมาพามาชมกระถางนี่ ทางนี่กำลังออกผักหอมป้อมเนาะ กินเบิดแล้ว ฮื้อเบิดแล้วผักกาดเนาะผักกาดกับผักชีฮื้อเบิดแล้ว หว่านผักหอมป้อมต่อ กำลังออก งามเลยค่ะ ขนานเสร็จแล้วจ้า ขนานข่อยจักสิจักสิปลูกยังบัดนี้ ป้าเมามีในใจนี่แหละสิปลูกแต่บ่แต่บ่ทันเว้าให้ฟัง ให้เบิ่งขนานซะก่อน ว่ามันงามเลิศสำหรับคอย บ่าวที่เป็นคน จัดการให้ งามอีหลีอะโลแหละเนาะ เราซอยงานข่อยบ่แม่นเราหักห้ามออกแล้วบ่ปาน <laughs> เอาหมวกข่อยไปใส่อีกได้ <laughs> สุกเสริญ มาประตือใส่งาน เหนื่อยไหมคะ
สบายดีไหมพี่น้องกำไงอยู่มันบ่ลมมันแดด เหงื่อเลยย่อยหน่อยหนึ่ง
อยากกินอะไรไหม
อยากกินอะไรเย็นๆ
เอาอะไรเย็นๆ บอกมา
น้ำเย็นๆก็ได้
เออ <laughs> ถือใจป้าเมาได้น้ำเย็นบ่ได้ <laughs> น้ำเย็นนี่มันอยู่ตู้เย็นนี่น้อง <laughs> เหือเรา เหือเราเราเหนื่อยนิดหน่อยเราเบิ่งเหือเรา
ขนาดแน่นิดหน่อยบางเหือเต็มโต
เหือท่วมเลย
มันบ่ล้มมือนอกมันเด้
เหือท่วมเลยค่ะ เดี๋ยวขุดไปให้มันเข้าปากโถนสิได้ ระบายไปทางผู้เลยก็ได้ ขุดอ่างเข้าไปในปากท่อนะ ไปนำ
เดี๋ยวเจอผิดแล้วเนาะ
แมนแมนเอาเลี้ยวเขา เอาสีเอาสีแบบ เสลียงเขาเพราะว่าทางโง่นี่เขาอยากให้มันใหญ่อยู่แล้ว เบิ่งผลงานล่ะ เบิ่งป้าเมาทมคือจังว่า ออกมาดี บ่บ่บ่เหนียวบ่ติด บ่เหนียวบ่ บ่ติดตีนหั้นนะว่าขออนุญาตเด้อว่าบ้านๆเฮา ได้ผลพี่น้องได้ผล ฮะ ดี รถส่วนที่เป็นดินดากหรือหมื่นตะลวยตัวตายบัดส่วนที่ ส่วนที่ป้าเมาทมนี่หรอกค่ะ ก็เลยโอ้ยที่เอ้ย ซอยเนี่ยที่ ขอว่าสิไปหาอันคนมาซอยเจ้าว่าจังไดบ่ที่ แนมหาไผก็บ่เห็นแถวนี้เขาเจ้าเมื่อให้เมื่อหน้าเบิด
ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังติ
บ่เป็นหยัง เฮ็ดไปเรื่อยๆเพื่อนพี่น้อง
ทำบุญโดยที่บ่ได้ โดยที่บ่ได้บ่ได้ใช้เงิน
ครับผม
มีแต่ใช้แห้ง
ใส่แห้ง
บุญจังไดพี่น้องมันได้ประโยชน์หลาย คันทางดีไผก็อยากเที่ยว คันทางบ่ดีละไผก็เว้นไปพูน ย่างกาถอดเกือบย่าง คลองมันบ่มีเนาะ อาจเบิ่งทดลองเบิ่งว่าถ้ามีคลองแล้วถมหม่องเป็นคุ้มแล้วมันสิเป็นจังได มันสิดีขึ้นบ่ อะไรเอาที่สูงๆเลย อยากได้หมู่มาซอยจักคนหนึ่งนี่นะผู้ส่วนผู้นะ ผู้ส่วนผู้เข็นเบิ่งสิเบิ่งก่อน เสิร์ฟน้ำเย็นโอ้ย บ่จะเคิก บ่จะเคิกจักดีเนาะ โอ้ย บ่จะเคิกจักดี ผู้ข้าก็สิบริการเอาใจก่อนจักหน่อย เติมเติมกำลังใจก่อน เราเอาน้ำเย็นก็ได้เราย่านข่อยเบิดเงิน
ขอบคุณครับ
เอาน้ำเย็นซะก่อนเห็นว่ากะ เราเอาน้ำเย็นก็ได้ประมาณเราเมื่อยแห้ง อิ่มเยอะ
ยิ้มอยู่
เกิดแต่เกิดแตน เสียเหงื่อเขาดื่มยัง
เสียเหงื่อป่ะ
แม่ เขาดื่มยังเสียเหงื่อ
มีแต่สปอนเซอร์ แต่กับบ่เป็นหยัง
เอาอีกแล้วไปบ่เป็นยังอีกแล้ว
อันประหยัดซอยปลาเมา
ประหยัดซอยปลาเมา ลูก กาฟิว
เดี๋ยวสิ
เลิกลูกเลิก
เดี๋ยวจะมาใส่ที่กดกัน
เออ เพิ่นเห็นลุงเห็นเพิ่นอยากซอยบ่แล้วจักเถื่อเพิ่นว่า มึงดูคนที่ซอยงานกับมันก็เกิน ผัดผู้ใหญ่ ผัดคนใหญ่ผัดมีแต่ย่างกายผัดคนน้อยผัดอยากเฮ็ดซอย โอ้ย ฝนเอ้ยสลัดอีกเห็ดเป็นเด้ เอาถมคุ้มอีกใช่ลูกสบายดีมึงดู
สบายดีปะลุง
อ๋อเหือแตกออกใช่ลูกมึง สบายดีงามๆมึงดูลูก
สบายดีปะลุง
อู้ยบางหำมีน้ำใจนะลูก ถมทางซอยลุง
ให้มันแข็งก่อน
อืมให้มันแข็งก่อน โอ้สลัด น้องกาฟิว เอาคำละทมทมทมลายได้อันนี้ ถมลายเบิดเป็นเท่าใดล่ะ มาเบิ่งล่อง จากจากจากป้าเมาคุดมาหอดนี่ เอาที่คุดไปหอดผู้ <laughs> พักไกลๆ ถมไปเบิ่งว่ามันสิโอเคอยู่บ่มันสิคักกว่าเก่าบ่ ถ้ามันดีกว่าเก่าเฮาก็ เอาไปนำใส่เนาะ ทดลองเบิ่งบ่เสียหาย จึงได้ก็สิดีกว่าดินดากเหนียวๆอยู่ดอกเอาไปปั้นงัวปั้นควายเล่นก็ได้ ปั้นช้างก็ได้โพดโคตรเหนียว คอยว่าสิเอาอันผ้าแป้นตัดง่าไม้ออกค่ะ
เศษทาง
เห็ดทางลูกเห็ดทาง เห็ดทางเที่ยวเขาเฮือนเฮามันเหลือเกิน มันเหลือเกิน ส่วนฮักได้ลูกไปโยมอยู่หึบหึบอยู่ เอ้า <laughs> ลบ <laughs> ลมทับสัน เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะ
ครับผม
ยิ้มอีกได้ยิ้มให้กำลังใจอีก <laughs> โอ้ย ยิ้มก็ยิ้มพร้อมด้วยเหือ <laughs>
ธรรมดาเห็ดเรียก
ใช่ ไปก็เด้อมันสิขำเด้อ
ครับผม